ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue ที วี
ค่ะ ดีค่ะ น้องเบียร์เป็นไงคะ แรงบันดาลใจในส่วนตรงนี้
ก็เกิดจากที่ว่าเราเคยเห็นแถวบ้านนะคะ ที่เวลา เอ่อ ญาติของเราหรือใครก็แล้วแต่เขาได้รับความบาดเจ็บหรือป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ มีคนที่เราไม่รู้จักมาช่วย มาทำให้เขาได้ไปถึงโรงบาลโดยที่แบบ เขาปลอดภัย เราก็เลยคิดว่าวันหนึ่งเราได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น แล้วเห็น แล้วก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีส่วนช่วยให้คนที่เขาเจ็บป่วยอยู่ตรงนั้นได้ไปถึงโรงบาลด้วยเหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทำมานานยังคะ
ก็ประมาณ สี่ ปีกว่าค่ะ สี่ปีกว่าใช่ค่ะ
สี่ ปีกว่าที่ทำตรงนี้นะคะ แล้วเห็นว่า เอ่อ ใช้รถร่วมกตัญญูตรงนี้
ใช่ค่ะ รถคันนี้ ก็ ตอนแรกพ่อกับแม่ซื้อให้ไปเรียนค่ะ ก็เห็นว่าเป็นลูกสาวเขาก็ห่วง เขาก็ไม่อยากให้นั่งรถเมล์ เขาก็เลยซื้อรถให้ คราวนี้พอวันหนึ่งคิดว่าเราก็มีรถ ก็เลยลอง พอมีคนเจ็บขับรถไปเจอข้างทางอะค่ะเขาเจ็บใช่ค่ะ
ขับเองด้วย
ขับเองค่ะ เขาไปเจอข้างทางซึ่งเขานั่งเจ็บอยู่ ในตอนนั้นเราไม่รู้ ก็เลยลงไปถามเขาว่าเป็นยังไงอะไร เป็นยังไง เป็นอะไรมากไหม เขาบอกเขาไม่เป็นอะไรมาก แต่อยากไปโรงบาล
อืม
หนูก็เลยพาเขาไปโรงบาล ในตอนนั้นรถยังไม่ได้ทำเป็นแบบเนี้ยค่ะ เป็นรถธรรมดา
ค่ะ
แล้วเขาขอบคุณเรา เขายิ้มเหมือนกับว่าเขาแบบดีใจที่แบบมีคนมาช่วยเขาให้ถึงโรงบาล ก็เลยเกิดความภูมิใจค่ะ
อืม อืม เกิดความภูมิใจ
จากนั้นใช่จากนั้นมาก็เลยบอกกลับมาคุยกับพ่อกับแม่ว่า รถคันเนี้ยหนูขอไปช่วยคนได้ไหม
อืม
แม่ก็ถามว่าช่วยเนี่ยช่วยแบบไหนมั่ง หนูบอกก็มีเก็บศพมีอะไรบ้าง ตอนแรกแม่ก็ตกใจนิดนึง พ่อก็ถามว่ารถเนี่ยต้องทำยังไงมั่ง
อืม
หนูก็เลยบอกว่ามันต้องมีไฟเลนมีอะไรอย่างงี้ พ่อก็เลยทำให้หมดเลยอะค่ะพ่อก็ทำให้ค่ะ
ทำให้หมดเลยนะคะ
อยากให้ทุกคนคิดดีทำดี เพื่อที่ว่าสังคมเราจะได้ช่วยเหลือกัน เวลาเจอคนเจ็บคนป่วย เอ่อ ตามข้างทางไม่ว่าเขาจะใช่ญาติเราหรือไม่ใช่ญาติเราก็แล้วแต่ ก็อยากให้มองเขาว่าเป็นคนไทยด้วยกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันค่ะ
และสิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือว่าช่วยเหลือคนให้ถึงมือหมอ และลมหายใจนั้นก็ได้ทำให้เขามีชีวิตกลับขึ้นมาอีกนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆของน้องเบียร์เนี่ย อ่า จะเป็นผลดีให้กับเพื่อนสังคมด้วยกันได้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะ วันนี้คิดดีทำดี สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue ที วี